พูดถึง hot seat ของออสเตรเลียนะฮะ เจ้าของเจ้าของนะฮะต้นกำเนิดนะฮะเกมเศรษฐีเก้าอี้ดนตรีนะฮะ มันเลยล่อไปยังของอังกฤษด้วยฮะ เพราะมันก็จะมาเหมือนกันครับผม
ครับผมไม่ใช่แค่ออสซี่อังกฤษก็จะมานะฮะซึ่งเราก็เห็นโลโก้แล้วแหละว่าเป็นยังไงนะครับเราเคยนำเสนอไปแล้ว อ่าถูกไหม ซึ่ง ตอนนี้ก็ยิ่งชัดเจนชัดเจนขึ้นไปอีกนะคะเราก็รู้แล้วว่าเจเรมี่คลาร์กสันจะมาเป็นพิธีกรเวอร์ชันนี้ด้วยนอกจากเวอร์ชันปกติถูกไหมอ่า และสิ่งที่ใหม่ครับอันนี้ข้อมูลใหม่ๆเลยฮะก็คือเราจะได้เพลงประกอบรายการใหม่ ใช่ครับใหม่ใหม่เลยนะครับและไม่ได้ใช้ของออสด้วย
อืม
หมายถึงของออสอันเดิมอะไม่ได้ใช้ด้วย
อ๋อเหรอ
ใช้เพลงใหม่เลยนะครับ ซึ่งเปิดเผยโดย เปิดเผยโดยคนที่แต่งเพลงเพลงนี้ฮะ คุณพอลฟาเลอร์อ่า ถามว่าเขาเป็นใครนะครับเขาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเพลงรายการเกมโชว์ระดับตำนานหลากหลายรายการเลยแหละฮะไม่ว่าจะยังอยู่หรือไปแล้วก็ตามเช่นหรือ Weakest Link กำจัดจุดอ่อน
อืม
ก็เพลงของเขา ทั้งเก่าและปัจจุบันก็ยังเป็นของเขาอยู่นะฮะอยู่ของเขาหมดเลย เออแล้วก็ยังมี The Heat The View ของ
อ๋อ
บี บี ซี
อืม
Lucky Thirteen ที่เจ๊งแล้วนะครับแล้วก็
ครับ
และก็ Master Chief ก็มีอ่า นะครับอะไรอย่างนี้ซึ่ง เขาก็โพสต์รูปที่เขาอยู่ในฉากนี่อยู่ ไปลง ไอ จี แล้วก็บอกว่านี่ไง ผมได้แต่งเพลงใหม่ให้กับ Millionaire Hot Seat ของอังกฤษแล้วนะ เออ พิธีกรคือเจอรี่คลาร์กสันเร็วๆนี้ที่ ไอ ที วี เออ นะครับ ซึ่งในขณะเดียวกันนะครับ ไอ ที วี เขาก็ ปล่อยเป็นรูปนี้ขึ้นมานะครับเป็นเจอรี่นั่งอยู่ตรงนี้นั่งอยู่แท่นพิธีกรของเขาแหละ
อืม
เออ นะและข้างหลังก็จะเป็นข้างหลังเป็นเก้าอี้ใส่นะ เออข้างข้าง
นะ แล้วก็โลโก้ด้วยนะฮะโลโก้ไม่เหมือนของออสเตรเลียนะฮะ
เออ แต่เหมือนกันที่เราเคยนำเสนอก็คือโลโก้ตามนั้นเลยไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายขนาดนั้นเออ
อืมใช่
อืม อ่ะ จอทำไมเหมือนมีขาตั้ง
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันรอดูหน้างานอีกทีฮะว่าทรงจะยังเป็นยังไงนะ
ค่ะ ขาตั้งไอ้ตรงนี้เหรอโอ้ยน่าจะยันไว้แหละกันร่วง <laughs> อย่าไว้กันร่วงเลยฮะ แม่ ถ้าร่วงขึ้นมานี่ก็เปลืองตังค์เดี๋ยวตังค่าต้อมใหม่พอดี <laughs> ครับอ่ะก็รอติดตามครับ มาดูกันว่าใน taste ของคนอังกฤษเนี่ยจะเป็นยังไงเพราะปกติเราเคยเห็นแต่ taste ของคนออสเตรเลียถูกไหมฮะ
อืม
ประเทศอื่นก็มีบ้างแต่ปลายๆอะไรเงี้ยอืม